สวัสดีครับ กลับมาพบพ้อกันอีกแล้วในช่องส่ำนี้ก็ช่าง มื้อนี้มีปัญหาไมโครเวฟเปิดแล้วเสียงดังจักเป็นหยัง ผมสิลองเบิ่งว่าเป็นหยังคือเสียงดัง นี่ครับ ตัวอย่าง เสียงมันดังแบบนี้แหละ นี่ครับ นี่ครับ เดี๋ยวไปเบิ่งอาการว่ามันเป็นหยัง เดี๋ยวลองรื้อเบิ่งว่ามันสิเป็นหยังครับ ตามมาครับ หลังจากรื้อแล้วนะ เห็นสาเหตุแล้วครับ เป็นอยู่ที่พัดลมครับ มันเสียงดัง เดี๋ยวจะลองเอาน้ำมันฉีดเบิ่งครับ นี่ครับ ฉีดเข้าไปเลยตรงแกนมันนะครับ จะมีแกนมอเตอร์อยู่ ฉีดใส่แกนเลยครับ ครับ หลังจากเฮ็ดฉีดน้ำมันแล้วแล้ว ลองเบิ่งว่ามันสิใช้ได้บ่ พอดีปกติต้องใช้โซเน็ก แต่ว่าผมบ่มีโซเน็ก ก็เลยได้ใช้จาระบีขาว มาลองเบิ่งครับ ว่าสิมีเสียงดังคือเก่าบ่ นี่ครับ เสียงดังคือพัดลม เรียบร้อยแล้วครับ ใช้งานได้ บ่ดังแล้วครับ บ่มีเสียงแล้วครับ เดี๋ยวเราจะประกอบ เดี๋ยวไปประกอบกันครับ ประกอบกลับคืน ครับ หลังจากประกอบเรียบร้อย มาลองเบิ่งใหม่ ใช้ได้แท้บ่วะ ลองเบิ่งกันนะ ลองเบิ่ง บ่ดังแล้ว ประสบความสำเร็จไปอีกอย่างหนึ่ง นี่บ่ดังแล้ว บ่มีเสียงดังแล้ว ครับ สำหรับคลิปนี้ก็ขอขอบคุณครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ ฝากติดตามให้ผมด้วยครับ สวัสดีครับ